สิบ อันดับสัตว์ที่นอนหลับนานที่สุดในโลก อันดับที่สิบ ตัวมดกินหนาม หรืออีกชื่อหนึ่งคือ เอคิดนา ตัวมดกินหนามมีรูปร่างคล้ายกับเม่นตัวเล็กๆ มีขนหยาบและขนหนาม ในบ้านเราอาจจะไม่ค่อยคุ้นหูคุ้นตากับเจ้าสัตว์ชนิดนี้เท่าใดนัก ตัวมดกินหนามมีถิ่นอาศัยอยู่ในเกาะนิวกินีและประเทศออสเตรเลีย พวกมันจะใช้เวลานอนประมาณ สิบสอง ชั่วโมงต่อวัน จึงติดในอันดับสัตว์ที่ใช้เวลานอนนานที่สุดในโลกนั่นเอง อันดับที่เก้า หมู คนส่วนใหญ่มักจะเห็นแต่ภาพหมูกินอาหาร เพราะหมูได้ขึ้นชื่อว่าเป็นสัตว์ที่กินจุมาก แต่รู้กันไหมเอ่ย ว่าหมูใช้เวลานอนถึง สิบสาม ชั่วโมงต่อวัน เทียบเท่ากับแมวเลยทีเดียว อันดับที่แปด แมว สัตว์เลี้ยงสุดฮิตที่นิยมกันทั่วทุกมุมโลก ไม่น่าเชื่อว่าแมวจะติดโผรายชื่อนี้กับเขาด้วยเช่นกัน โดยพบว่าแมวจะใช้เวลานอนถึง สิบสาม ชั่วโมงต่อวันเลยทีเดียว อันดับที่เจ็ด กระรอก เจ้าสิ่งมีชีวิตเล็กๆน่ารักนี้ ใช้เวลานอนยาวนานอย่างไม่น่าเชื่อ ทั้งที่ปกติเรามักจะเห็นกระรอกปีนป่ายต้นไม้ไปมาอย่างคึกคัก แต่แท้จริงแล้ว กระรอกใช้เวลานอนถึง สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน กระรอกเป็นสัตว์ที่มีถิ่นอาศัยอยู่ในทุกส่วนของโลก และปัจจุบันยังมีผู้ที่นิยมเลี้ยงกระรอกเป็นสัตว์เลี้ยงอีกจำนวนมาก อันดับที่หก แฮมสเตอร์ เป็นสัตว์อีกชนิดหนึ่งที่จัดว่านอนนานที่สุด โดยจะใช้เวลานอนประมาณ สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน แฮมสเตอร์เป็นสัตว์ที่มีถิ่นอาศัยทุกส่วนของโลก และคนส่วนใหญ่ยังนิยมเลี้ยงแฮมสเตอร์เป็นสัตว์เลี้ยง อันดับที่ห้า ลีเมอร์ เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมรูปร่างคล้ายกับลิง แต่ส่วนของศีรษะคล้ายสุนัขจิ้งจอก มีดวงตากลมโต ขนหนาฟู มีหางยาวพวงเหมือนกระรอก สำหรับเจ้าลีเมอร์นี้ใช้เวลานอนราว สิบหก ชั่วโมงต่อวัน โดยพบมากในมาดากัสการ์ ส่วนใหญ่จะอาศัยอยู่บนต้นไม้ และกินทั้งเนื้อสัตว์พืชผักและผลไม้เป็นอาหาร อันดับที่สี่ โอพอสซัม เป็นสัตว์กินพืชและแมลงเล็กๆ ที่มีกระเป๋าหน้าท้องไว้เลี้ยงลูกเหมือนจิงโจ้ โอพอสซัมจะใช้เวลานอนนานพอๆกับตัวนิ่ม คือ สิบเก้า ชั่วโมงต่อวัน ซึ่งหมายความว่าโอพอสซัมจะตื่นมาเพียง ห้า ชั่วโมงต่อวันเท่านั้น อันดับที่สาม ตัวนิ่ม สำหรับเจ้าสิ่งมีชีวิตหน้าคล้ายๆหนู แต่มีเปลือกแข็งเป็นเกราะป้องกันตัวนี้ ถือเป็นสัตว์อีกชนิดหนึ่งที่มีช่วงระยะเวลาในการนอนยาวนานกว่าสัตว์ทั่วๆไป โดยตัวนิ่มจะใช้เวลานอนถึง สิบเก้า ชั่วโมงต่อวันเลยทีเดียว ทั้งนี้เรามักจะพบตัวนิ่มในรัฐต่างๆ ของประเทศสหรัฐอเมริกา อาทิ เท็กซัส เซาท์แคโรไลนา และฟลอริดา อันดับที่สอง สล็อต สำหรับเจ้าตัวนี้หลายคนมักเรียกว่าตัวเฉื่อยชา เพราะนอกจากจะเคลื่อนไหวอย่างเชื่องช้าแล้ว สล็อตยังนอนนานถึง ยี่สิบ ชั่วโมงต่อวัน ทั้งนี้ สล็อตเป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตเลี้ยงลูกด้วยนม ขนาดกลางที่กินแมลง สัตว์เลื้อยคลานขนาดเล็กและนกเป็นอาหาร แต่ส่วนใหญ่สล็อตจะนิยมกินใบอ่อน หรือยอดใบอ่อนของพืชเสียมากกว่า ส่วนถิ่นที่อยู่อาศัยนั้นคือป่าดิบชื้นของอเมริกากลาง และอเมริกาใต้ อันดับที่หนึ่ง โคอาล่า สำหรับเจ้าสัตว์ป่าน่ารักน่ารักตัวนี้ ถือเป็นสิ่งมีชีวิตที่นอนเก่งเอามากๆ โดยโคอาล่าใช้เวลานอนเกือบ ยี่สิบสอง ชั่วโมงต่อวัน และจะตื่นขึ้นมาเพียง สอง ชั่วโมงต่อวัน เพื่อกินอาหารหรือทำกิจกรรมต่างๆ โคอาล่ามักถูกพบในพื้นที่ชายฝั่งทะเลของออสเตรเลีย และแทสเมเนีย โดยโคอาล่าตัวเมียจะมีสุขภาพดีมากๆ และจะสามารถออกลูกได้หนึ่งตัวต่อปี โคอาล่าจะกินใบยูคาลิปตัสเป็นอาหาร